กล่าวนะครับสวัสดีพี่พอด้วยชอบที่ไหนครับพี่ท็อป อ๋อ สวัสดีครับอันนี้พี่ท็อปครับท็อปสุรบุญนะครับผมวันนี้มีหลายคนเลยมีพี่โอพี่ท็อปนะครับหลายคนที่มาช่วยงานนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่ทุกคนนะครับรวมไปถึงหลายคนที่มาวันนี้ก็เพิ่งเจอกันครั้งแรกนะครับก็ดีใจนะครับที่ได้ที่ที่มาร่วมกันนะครับผมก็ดีใจแล้วทุกคนที่ที่เจอกันอยู่แล้วเป็นประจำนะครับแต่ว่าอ่าเจอกันทุกครั้งก็ตื่นเต้นนะครับเนาะไม่มีรักเราไม่เก่าเลยนะครับนะใหม่เสมอนะครับเนาะ
เอ้ยปากหวาน
ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณมากกินข้าวกันเสร็จยังครับ เสร็จแล้วเนาะครับผมยังไม่ได้กินเลยครับไม่เป็นไรเดี๋ยวร้องเสร็จค่อยกินก็ได้ครับ อ่านะครับ ไม่เป็นไรเป็นลมก็แม่ก็ช่วยขังผมไปโรงพยาบาลแล้วกันนะครับ ตามเลย อ๋ออันนี้คืออะไรครับ ขอบคุณครับ อ๋อไปงานต่อนะครับไปตอนนี้เหรอครับเนี่ย ไปตอนนี้หรือว่ายังไงครับอ๋อยังโอเค อ๋อฟังก่อนโอเคครับขอบคุณครับ อันนี้อันนี้ก็เรียกตัวอย่างที่ดีครับ ไปเลยนะครับ
อยู่เป็นนะเดี๋ยวนี้ ตัวอย่าง
สวัสดีพี่โจ้ด้วยครับ วันนี้พี่สายไม่มาเหรอครับ ไม่มาครับอ๋อ สวัสดีครับนะครับ เอ๊ะเห็นเห็นเห็นอะไรคนหน้าตาไม่ค่อยคุ้นเลยนะครับแสดงว่ามาใหม่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรออ่า ดนตรีก่อนนะครับ มีใครช่วยผมพูดได้ไหมครับ แบบปกติก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับผมพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ อ๋อครับผม
แต่ที่ที่ออกมาช้านี่คือรอเวทีเอ้ยหรือว่ารอดนตรีใช่ไหม
อ่าใช่ครับ เฮ้ยตอนตอนกำลังเมาส์กันอยู่ข้างหลังอย่างสนุกสนานเลยครับลืมไป นะครับไม่ได้ดูไลฟ์สดนะครับพี่โบพูดเสร็จแล้วครับ
ค่ะ บางท่านมาตั้งแต่ตีสองเนี่ย
อ๋ออันอันนั้นมาทำอะไรครับ
คะ ออกจากต่างจังหวัด
อ๋อครับผมโอ้
วันนี้มีใต้มีเหนือ
เห็นใจมาก
มีอีสาน
มีทุกภาคเลย
กาฬสินธุ์สุรินทร์ร้อยเอ็ด นะคะเชียงเอ่อตากเชียงใหม่มาเยอะเลยนะคะมาให้กำลังใจลูกชายนันนะคะก็ ค่ะค่ะรักค่ะรักมากเลย
save ค่ะ save ไม่
นะคะ
เดี๋ยววันนี้พี่พี่โอต้อนรับหนึ่งเพลงนะครับเนาะแล้วก็พี่ท็อปก็หนึ่งเพลง
หนึ่งเพลงเพลงชาติ
ฮะ
เพลงชาติได้
เพลงชาตินะเพลงชาติร้องเป็นมั้งครับ
ได้ยืนตรง
เดี๋ยวได้ให้ครูตัวแทนครูจากโรงเรียนเก่านะครับต้องขึ้นมาร้องสักเพลงนะครับเอาใครมาก็ได้นะโอเคคุณเลนเนาะ นะครับคุณเลนนะครับ
คุณครูจากโรงเรียนโรงเรียนไหนครับ
โรงเรียนแม่อมกี่ครับโรงเรียนเก่า
โรงเรียนแม่อมกี่ขอเสียงตบมือให้คุณครูจากแม่อมกี่หน่อยค่ะ
ใช่ครับ เดินทางมาไกลมากเลยครับนะครับผม
มีกี่ท่านคะ
สี่
สี่ท่านนะคะเดินทางมาไกล
ครับสี่ครับ สี่
ค่ะ
สามสามใหญ่กับสองเล็ก
ค่ะ
ห้าเหรอครับ ไอซีเอ้ยฮะเออเออห้าใช่ใช่
อ่าเรามาพูดถึง
ดูผิดดูผิด
product ใหม่ของน้องนันดีกว่านะคะ ครีมกันแดดกันฝ้า
อ่าฮะครับ
กันแดดกันฝ้าก็คือนอกจากกันแดดแล้วคือกันฝ้าได้ด้วยมี
ครับ
protect protect คำว่า protect ก็คือกันแดดนะคะ
ครับ
น้อง S เขาเรียกอะไรนะเอ่อกันแดดได้กี่เปอร์เซ็นต์นะห้าสิบป่ะ
ห้าสิบห้าสิบบวกครับ
ใครใครห้าสิบบวกบวก
นะ ใช่ครับประมาณนั้น
ถึงร้อยไหม
ฮะเอาไม่ไม่ถึงครับในไทยไม่ถึงร้อยครับ
นะคะ นอกจากลาสมายที่เป็น ซีรั่มซีรั่มบำรุงผิวอาทาแล้วคุณแม่สวยทุกท่านเลยเห็นเห็นบางท่านรีวิวบอกว่าใช้แค่สองวันเองผิวพรรณอวบอิ่มสวยงามผุดผ่องยองใหญ่นะคะ
ครับ โอ้โห <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนนะครับผมนะ
นะคะแล้วตอนนี้ล็อตแรกหมดไปแล้วนะคะ
หมดแล้วครับหมดแล้วตอนนี้ของกำลังส่งมาครับ
หมดไปแล้ว
ติด
กำลังกำลังบินมาป่ะ
ครับเมื่อวาน ถามบริษัทบอกว่าติดอยู่ที่เวียดนาม เขากำลังส่งฆ่าเชื้ออยู่ครับใช่
ส่งฆ่าเชื้อ
ใช่ครับก็เลยตอนนี้ผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นคงรอไม่ไหวครับผมก็เลยหาแพ็กเกจใหม่ให้มันคล้ายกันพอครับผม
แพ็กเกจใหม่คือขวดหรือว่า Product ข้างหรือส่วนผสมข้างใน
ใช่ขวด ขวดขวดใหม่ครับเฉพาะขวดครับใช่
อ๋อ ปกติมันเป็นปั๊มใช่ไหม
ส่วน อ่าใช่ครับ
แล้วแล้วอันใหม่นี้เป็นยังไงครับ
เออยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวต้องลองดูครับเดี๋ยวผมผมก็ยังไม่รู้ครับ
ครับ อ๋อ ไม่อยากเปิดเผยความลับทางธุรกิจ
อ่ะ
ท่านประธานบอกว่าเปิดเผยไม่ได้ครับ
เปิดได้ครับเปิดได้
อ๋อเปิดได้
เปิดได้คืออันนี้ไม่รู้จริงครับไม่รู้จริงนะครับนะ
นะ
ผมก็ยังยังรอทางเขาติดต่อมา
แล้วแล้วครีมกันแดดนี่คุณสมบัตินี้นอกจากกันแดดแล้วก็คือบำรุงผิวด้วยนะคะ
ใช่มันมีตัวบำรุงผิวคือสารที่มันเหมือนกันในสองอย่างคือตัวแก่นสนครับสารสกัดจากแก่นสนมีมีทั้งสองตัวเลยใช่ครับ
แก แกะสนจาก
อ่าอ่าที่ไหนไม่รู้ครับเดี๋ยวในต่างประเทศ
จาก
<laughs> จำไม่ได้จำไม่ได้
เมื่อ
ฟินแลนด์หรือเปล่านะครับนะ
ฟินแลนด์
<laughs> ใช่ครับฟินแลนด์
ฟินแลนด์นี่ฟินแลนด์นี่โอเคยไปเพราะอากาศจะหนาวมากคือโคตรใช้ไม่ถูกหนาวมากกับหนาวที่สุด
มัน อ่า อ๋อครับ อืม
ไม่มีอากาศร้อน
ไม่มีนะครับ
นะคะคือหน้าร้อนเขาสิบห้าองศาก็เลยมี product ที่ผลิตภัณฑ์ที่ หายากแล้วก็นำมาอยู่ในลาสมายเอพีโอคิดออกได้ไง
ใช่ครับ ฮะ
นะเดี๋ยวเอ่อเมื่อกี้ เมื่อกี้พี่โออ่ะลืมอ่านงานเพิ่งอ่านงานน้องนันอ่านงานช้าๆดิ นั่นบนว่า Together
ไอ้นะฮะ
Together we are
โอ้ยเอาเอาภาษาไทยเลยครับขอร้อง
โอเค สายสัมพันธ์สายสัมพันธ์แม่ลูกที่อยู่ยาวนานเมื่อกี้พี่โออ่านกลอนก็คือประมาณว่าแม่รู้จักถึงจะแค่สามปีแต่รู้สึกว่าผูกพันกันนานมาก
ครับ
นะคะมีความผูกพันในความเป็นแม่ลูกก็คุณแม่มะลิมาด้วย ใช่ไหมคะคุณแม่มะลิมา ค่ะค่ะ
เนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โอช่วยผมลองนี้นะครับ
ครับ
ยืนยืนดูกันนะครับนะอันนี้ผมขอ
อ่ะโอเคแล้ว
เนื่องเนื่องในวันนี้ใช่ครับเป็นเดือนอ่ะเอาเพลงอะไรนี้ก็ได้
โอเคแล้วโอเคแล้ว
<laughs> ลืมก่อน นะครับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวร้องเพลงตัวเองก่อนดีกว่านะเดี๋ยวค่อยร้องเพลงแม่ให้ฟังนะครับ
งั้นก็ฟังนานๆนะคะ
ครับ อ่า ช่วยร้องหน่อยครับคุณครับ ร้องไหมครับคุณ โอเคได้ครับวันนี้ต้องได้ฟังคุณร้องนะครับโอเคครับ ใจแอบเหงาในห้องเช่าข้างโรงงาน คนไกลบ้านใจลอยไปถึงบ้านเราขอบคุณครับ แงนมองฉัน ผ่านทางหน้าต่างห้องเช่า จันไม้เต็มดวงดูเหงาช่างเหมือนเราที่ไม่มีใคร มีเพียงฝันและใจมันเป็นเพื่อนเรา ขอบคุณครับ ใครกันเล่า จะแบ่งเบาให้เหงาหายไป เหมือนก้อนดิน กลิ้งปนฝุ่นเมืองมองไม่ พบเธอแค่เผลอมองไป เจียมใจจนต้องหลบตา ดังๆนะข้างหลังครับมา อยากมีคนเต็มใจรักอยากรักคนเต็มใจ รอ คนนั้นจะมีไหมหนอ กระซิบถามจันยามลารู้ดีไม่มีใครสน เป็นแฟนคนธรรมดา ใจฉันเหมือนฉันบนฟ้า ที่รอเวลาเต็มดวง รอหน่อยนะบอกแม่พอที่รอความหวังขอบคุณครับ คนเคียงข้างบอกใจรออย่ารีบทำตัว ฝัน ยังดี ชีวิตไม่มีวันพรุ่งพระจันทร์ที่ใจถามถูก คงได้เต็มดวง ขอบคุณครับ อยากมีคนเต็มใจรักอยากรักคนเต็มใจรอ คนนั้นจะมีไหมหนอ กระซิบถามจันยามลารู้ดีไม่มีใครสน เป็นแฟนคนธรรมดา ใจฉันเหมือนจันทร์บนฟ้า ที่รอเวลาเต็มดวง บอกใจรออย่ารีบถามตัว ฟังยังดี ชีวิตไม่มีวันท้องพระจันทร์ที่ใจถามตัวขอบคุณครับ คงได้เต็มดวงสักวัน พระจันทร์ที่ใจถามตัว คงได้เต็มดวง สักวัน ขอบคุณครับ ขอบคุณเสียงปรบมือนะครับขอให้รวยๆทุกคนนะครับนะปรบมือดังๆขอให้รวยเท่าดังเท่าเท่าที่ดังเลยนะครับนะ ก็ขอบคุณครับกำลังใจนะครับสวัสดีด้านหลังด้วยครับทุกๆคนด้วยนะครับอืม เดี๋ยวตอนนี้ก็อาจจะ พักไทยรวมๆนะครับเดี๋ยวเสร็จงานเราค่อยถ่ายรูปกันทีละคนนะครับผมนะครับ ครับ เดี๋ยววันนี้อยู่ยาวนะครับวันนี้มีน้องเล่มาด้วยนะครับนะที่สำคัญผมผมว่าวันนี้ อาจารย์ คุณครูสมนึกนะครับเพราะว่าคือผมผมยังไม่เคยชินคำว่าอาจารย์เท่าไหร่นะครับ <laughs> ขออนุญาตเรียกคุณแล้วกันนะครับนะก็ ดีใจนะครับรู้สึกว่าตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยนะครับ นะที่เห็นที่คุณครูเขาได้มาดูแบบข้างในไงครับเพราะว่าเป็นเราก็เคยเจอกันตั้งแต่ตอนเด็กครับนะรู้สึกว่าตื่นเต้นเป็นพิเศษนะครับ นะใช่ครับตื่นเต้นเหมือนกันนะครับดีใจครับผมคือเจอเจอคนที่ตื่นเต้นแต่ว่าเจอไม่ดีใจครับ นะ นะ ฮะ อะไรครับนะ มดเอามดไม่คือนะ
มดขึ้นแล้ว มดขึ้นกางเกงแล้ว หวานจังเลยหวาน
อ่ะ ก็เดือนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเดือนของวันแม่นะครับก็จะไม่จบ ในส่วนเดือนของแม่นะครับวันนี้ก็มีเพลงเพลงหนึ่งที่อยากจะมอบให้กับแม่ทุกคนนะครับ ก็คือเพลงเพลงอะไรครับ เพลงน้องเพลงอะไรก็ได้เอาเพลงเรา